ผมกลับมาที่นี่อีกครั้ง พร้อมความทรงจำในครั้งหนึ่งของชีวิตลูกผู้ชาย ผ่านบทฝึกมากมายที่ไม่เคยเรียนรู้ได้จากที่ไหน เรียนรู้หลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่แท้จริง ความสุขที่ได้จากการนั่งนิ่งๆ หลับตาเบาๆ และแล้วพรรษาแห่งลูกผู้ชายอย่างผมก็ได้เริ่มต้นขึ้น สมัครบวชได้ที่ 028311234 หรือ www.dmycenter.com